มาออกกำลังกายกันค่ะ วันนี้จะมาปั้น ก้นแล้วก็ขานะคะ ได้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ค่ะ นะคะดัมเบลสองข้างแล้วก็ดัมเบลข้างล่างอีก ข้างละหนึ่งกิโลค่ะตรงที่ขานะคะ ท่าที่สองค่ะ นะคะ นี่จะได้หน้าขาได้ขาหมดเลยค่ะแล้วก็ได้ ก้นด้วยค่ะนะคะ ได้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ทั้งสองข้างเลยค่ะ ทั้งสอง ทั้งสองอย่างเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่กล้ามเนื้อมัดใหญ่เราเพิ่มขึ้นนะคะ การออกกำลังกายหรือว่าการลดน้ำหนักของเรามันก็จะ ได้ผลดีนะคะนะคะฉะนั้นเราก็เลยเต่าก็เลยต้องเน้นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ค่ะ จากนั้นถ้าใครลดลงแล้ว อยากจะลด ตามแขน ตามขาหรือว่าตาม จุดต่างๆ ค่อยลดลงมาค่ะนะคะ แนะนำให้เป็น ออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดใหญ่ไปก่อนนะคะสำหรับคนที่ น้ำหนักยังเยอะอยู่นะคะ ก็ได้ขาแล้วก็ได้ก้นด้วยค่ะท่านี้นะคะ มืออีกฝั่งก็จะจับไว้ค่ะนะคะกลัวเราล้มค่ะ แล้วก็ขาก็ นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ทำข้างละสิบครั้งนะคะ สิบครั้งแต่ละท่าค่ะ